กราบหลวงพ่อด้วยความเคารพเจ้าค่ะ ในตอนที่แล้วหลวงพ่อได้เมตตาอธิบายถึงจุลศีลในส่วนของกายสุจริตสามและวจีสุจริตสี่ ซึ่งเป็นคุณธรรมพื้นฐานที่คนทั่วไปสามารถเห็นและนำมาสรรเสริญพระพุทธองค์ได้ หนูอยากทราบว่ายังมีรายละเอียดของจุลศีลอะไรอีกบ้างคะ ที่พระองค์ตรัสว่าเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย แต่กลับเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ในสายตาของปุถุชนค่ะ
เจริญพรโยมวาสนา ในตอนต่อจากนี้ พระองค์ได้ทรงขยายความเรื่องข้อวัตรปฏิบัติที่ละเอียดลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกนะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตประจำวันโดยตรงเลยทีเดียว โดยพระองค์ตรัสว่า คนทั่วไปอาจสรรเสริญพระองค์ในเรื่องที่ว่า พระองค์ทรงเว้นขาดจากการพรากพืชพันธุ์ต่างๆ การฉันอาหารเพียงมื้อเดียว การงดเว้นจากมหรสพที่เป็นข้าศึกแก่ความดีงาม การงดเว้นจากการประดับตกแต่งร่างกาย การงดเว้นจากที่นอนสูงใหญ่และหรูหรา การงดเว้นจากการรับทองและเงิน และการงดเว้นจากการรับธัญพืชดิบและเนื้อดิบ
ละเอียดมากเลยค่ะหลวงพ่อ หนูขอความเมตตาหลวงพ่อช่วยขยายความแต่ละข้อย่อยให้หนูฟังได้ไหมคะ โดยเฉพาะคำศัพท์ที่หนูไม่คุ้นเคยอย่าง การพรากพืชพันธุ์ค่ะ
ได้เลยโยมวาสนา เรามาดูกันไปทีละข้อนะ การเว้นขาดจากการพรากพืชคามและภูตคาม คำว่าพืชคามหมายถึงพืชพันธุ์ที่เกิดจากเมล็ดหรือเหง้าเช่น ข้าว ข้าวโพด หรือมันต่างๆ ส่วนภูตคาม หมายถึงพืชพันธุ์ที่เกิดจากลำต้นหรือข้อปล้อง เช่น อ้อย หรือต้นไม้ที่เกิดจากการปักชำ การที่พระภิกษุเว้นขาดจากการพรากสิ่งเหล่านี้ก็คือการไม่ทำลายพืชพันธุ์ต้นไม้ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นการตัด ฟัน ถาก หรือขุดทำลาย ซึ่งแสดงถึงความเมตตากรุณาที่แผ่ไปถึงสรรพสิ่งในธรรมชาติ ไม่เบียดเบียนแม้แต่พืชที่บางคนมองว่าไม่มีชีวิตจิตใจ เป็นการฝึกฝนจิตใจให้ละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง การฉันหนเดียว เว้นจากการฉันในราตรีและวิกาล นี่คือข้อปฏิบัติเรื่องการฉันอาหารของพระภิกษุนโยมวาสนา คำว่าวิกาลคือเวลาที่ผิดปกติ ในที่นี้หมายถึงเวลาตั้งแต่เที่ยงวันไปจนถึงรุ่งเช้าของอีกวัน การที่พระภิกษุฉันอาหารเพียงมื้อเดียวก่อนเที่ยงนั้น ก็เพื่อลดภาระในการแสวงหาและขบฉัน ทำให้ร่างกายเบาสบาย ไม่หนักท้อง ไม่ง่วงเหงาหาวนอน เอื้อประโยชน์ต่อการบำเพ็ญเพียรภาวนา และยังเป็นการตัดความกังวลในเรื่องรสชาติอาหารไปได้มาก การงดเว้นจากการฟ้อนรำ ขับร้อง ประโคมดนตรี และดูการเล่นอันเป็นข้าศึกแก่กุศล ข้อนี้ชัดเจนมากนะโยม คือการไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมหรสพความบันเทิงทุกรูปแบบ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นข้าศึกแก่กุศล หมายความว่ามันเป็นปฏิปักษ์โดยตรงต่อความเจริญของสิ่งดีงามในจิตใจ เพราะการดูการฟังสิ่งเหล่านี้ย่อมนำมาซึ่งความเพลิดเพลิน ความกำหนัดยินดี ซึ่งเป็นกิเลสตระกูลราคะ หรือบางครั้งก็นำมาซึ่งความเศร้าโศกเสียใจ ซึ่งเป็นกิเลสตระกูลโทสะ จิตใจจึงไม่สงบและไม่เป็นไปเพื่อการภาวนา การงดเว้นจากการทัดทรงประดับและตกแต่งร่างกายด้วยดอกไม้ ของหอม และเครื่องทาอันเป็นฐานแห่งการแต่งตัว ผู้ที่ออกบวชคือผู้ที่สละแล้วซึ่งความสวยความงามทางโลก การประดับตกแต่งร่างกายด้วยเครื่องประดับดอกไม้ หรือการใช้เครื่องสำอางน้ำหอมต่างๆ ล้วนเป็นไปเพื่อสนองกิเลส ทำให้จิตใจพัวพันอยู่กับรูปกายของตนเองและผู้อื่น จึงเป็นสิ่งที่พระภิกษุต้องเว้นขาดโดยสิ้นเชิง การงดเว้นจากที่นอนสูงและที่นอนใหญ่ หรือที่ในภาษาบาลีเรียกว่า อุจจาสยมหาสยนา ที่นอนที่สูงใหญ่และหรูหรานั้น เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง ความสะดวกสบาย และการปรนเปรอร่างกาย การที่พระภิกษุเว้นขาดจากสิ่งเหล่านี้ ก็เพื่อฝึกฝนตนเองให้เป็นผู้มักน้อย สันโดษ ไม่ติดในความสุขสบายทางกาย ซึ่งจะทำให้เกียจคร้านในการบำเพ็ญเพียร การงดเว้นจากการรับทองและเงิน หรือที่เรียกว่า ชาตะรูปะรัชตะ ข้อนี้สำคัญมากนะโยมวาสนา เพราะเงินและทองเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนและสะสมความมั่งคั่งทางโลก เป็นบ่อกเกิดแห่งความอยากได้อยากมี และนำไปสู่ความวุ่นวายไม่สิ้นสุด การที่พระภิกษุไม่รับเงินทองโดยตรง ก็เพื่อตัดต้นตอของกิเลสเหล่านั้น และดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยปัจจัยสี่ที่มีผู้ถวายตามความจำเป็นจริงๆ ไม่ใช่เพื่อการสะสม การงดเว้นจากการรับธัญชาติดิบและเนื้อดิบ ข้อนี้ก็ต่อเนื่องกันนะโยมวาสนา เพราะพระภิกษุเป็นผู้ไม่มีครัว ไม่ได้มีหน้าที่หุงหาอาหาร การรับของดิบมาจึงเป็นการสร้างภาระในการเก็บรักษาและเตรียมการปรุง ซึ่งเป็นกิจของคฤหัสถ์ วิถีของพระคือการรับอาหารที่ปรุงสุกแล้วพอดีสำหรับฉันในมื้อนั้นๆเท่านั้น
ละเอียดลึกซึ้งมากจริง ๆ ค่ะหลวงพ่อ แค่ศีลในชีวิตประจำวันก็ยังครอบคลุมทุกมิติเพื่อขัดเกลากิเลสเลยนะคะ แล้วยังมีอีกไหมคะ
ยังมีอีกนะโยมวาสนา เป็นข้อห้ามในการรับสิ่งต่างๆ เพิ่มเติมอีก ซึ่งเป็นการตอกย้ำถึงการสละโลกโดยสิ้นเชิง นั่นคือ พระองค์ทรงเว้นขาดจากการรับหญิงและกุมารี การรับทาสีและทาส การรับแพะและแกะ การรับไก่และสุกร การรับช้าง โค ม้า และลา และการรับไร่นาและที่ดิน ข้อห้ามเหล่านี้ชัดเจนมากนะโยมวาสนา การรับผู้หญิง เด็กหรือทาสมาไว้ในอุปการะ ก็ไม่ต่างอะไรกับการมีครอบครัวหรือบริวาร ซึ่งเป็นบ่อกเกิดแห่งความผูกพัน ความรัก ความชัง และกิเลสทั้งปวง เช่นเดียวกับการรับสัตว์เลี้ยงต่างๆ มาดูแล ซึ่งต้องมีภาระในการหาอาหารและดูแลรักษา หรือการรับไร่นาที่ดินมาเป็นของตนเอง ทั้งหมดนี้เป็นกิจของคฤหัสถ์ผู้ครองเรือนโดยแท้ พระภิกษุเป็นผู้สละแล้วซึ่งเหย้าเรือน จึงไม่พึงมีสิ่งเหล่านี้ไว้ในครอบครอง เพื่อตัดภาระและความกังวลทั้งปวง ให้จิตใจมุ่งตรงต่อการปฏิบัติธรรมได้อย่างเต็มที่
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อมากค่ะสำหรับตอนนี้ หนูเข้าใจรายละเอียดของจุลศีลในส่วนของข้อวัตรปฏิบัติในชีวิตประจำวันอย่างละเอียดแจ่มแจ้งแล้วเจ้าค่ะ
เจริญพรโยมวาสนา ที่เราสนทนากันมาทั้งหมดยังเป็นเพียงส่วนหนึ่งของจุลศีลเท่านั้นนะ ในคราวต่อไป เราจะได้มาสนทนากันในส่วนสุดท้ายของจุลศีล ซึ่งจะมีความละเอียดอ่อนมากยิ่งขึ้นไปอีก เป็นเรื่องเกี่ยวกับการวางตัวในสังคม การไม่รับเป็นทูต และความซื่อสัตย์สุจริตในทุกรูปแบบเลยทีเดียว